ขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านที่ได้เลื่อนผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ อาจารย์เบยิปซีคลายใจจะเลือกไพ่ออกมาจำนวนสามใบนะคะ มารับชมกันดูซิว่าดวงชะตาของชาวราศีเมษเป็นอย่างไรนะคะ โอ้โห ได้ไพ่แล้วนะคะ ชาวราศีเมษเป็นผู้ที่มีความโชคดีมาก ตัวท่านผู้ชมเองเนี่ยได้รับการปกปักรักษาคุ้มครองจากองค์ท้าววิรุฬหก องค์ท้าววิรุฬหกเป็นหนึ่งในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ค่ะ พระองค์ประทับอยู่ที่สวรรค์ชั้นที่หนึ่งที่อยู่ใกล้โลกของเรามากที่สุด คือสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกานั่นเอง พระองค์ปกปักรักษาคุ้มครองตลอดทางทิศใต้นะคะ ของสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิการวมทั้งโลกมนุษย์ของเราด้วย พระองค์กำลังอวยพรชาวราศีเมษให้ท่านให้ท่านผู้ชมเนี่ยมีความสุข มีความ เจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลค่ะ หยิบจับสิ่งใดนะคะ มีความสำเร็จสำเร็จสำเร็จค่ะนะสิ่งใดก็ตามที่กำลังยุ่งเหยิงกำลังวุ่นวายใจอยู่นี้นะคะ มีโอกาสผ่านไปในที่ผ่านไปได้ด้วยดีนะ โดยที่ชาวราศีเมษเนี่ยสามารถที่จะมีการฝึกจิตฝึกใจให้มีสติตื่นรู้อยู่อย่างสม่ำเสมอ ให้มีสติสัมปชัญญะอยู่อย่างสม่ำเสมอ ลมหายใจเข้าก็รู้ ลมหายใจออกก็รู้ ให้คอยหมั่นปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ คิดดีพูดดีทำดีเพื่อเป็นสิริมงคลในชีวิต เวลาที่ท่านมีจิตใจที่เป็นประภัสสร มีจิตใจที่เบิกบานใจอิ่มเอมใจและมีความสุข พลังงานดีๆ พลังงานเลิศเลิศ พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พลังงานครูบาอาจารย์ พลังงานจากคุณพ่อคุณแม่ พลังงานดีๆที่เขาลอยอยู่ในอากาศ เข้ามาผลักดันส่งเสริมสนับสนุนชาวราศีเมษ ให้สามารถควบคุมอารมณ์และจิตใจเนี่ยได้ด้วยดี สามารถบริหารจัดการดำเนินการเรื่องราวต่างๆได้ตามลำดับขั้นตอนตั้งแต่ข้อ เอ จนถึงข้อ Z เลยทีเดียวนะคะทำให้ชาวราศีเมษสามารถที่จะบริหารจัดการดำเนินการนะคะในเรื่องราวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจออนไลน์ ธุรกิจออฟไลน์ ธุรกิจการเกษตร หรือแม้แต่ธุรกิจทุกชนิดบนโลกใบนี้ ให้เกิดความสำเร็จได้ในที่สุดนะคะ อย่าลืมนะคะ ชาวราศีเมษรู้เนื้อรู้ตัวอยู่อย่างสม่ำเสมอ ลมหายใจเข้าก็รู้ ลมหายใจออกก็รู้นะคะ ให้มีสติสัมปชัญญะ มีการ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ คิดดีพูดดีทำดี เพื่อเป็นสิริมงคลในชีวิตค่ะ แล้วไม่ลืมนะคะ แบ่งปันเรื่องราวดีๆเหล่านี้ ไปยังบุคคลต่างๆในสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้ค่ะ ชาวราศีเมษ ขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านที่ได้เลื่อนผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ